วันนี้นะครับก็หลังจากที่เปิดปี สองพันสิบเก้า มาผมก็ยังไม่เคยได้ SLP ถึงเกือบ ห้าร้อย เลยนะครับ อันนี้พอดีเปลี่ยนทีมมาก็ตอนนี้ผมได้ สี่ร้อยแปดสิบสาม กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มา สอง วันแล้วนะครับ ด้วยทีมทีมนี้นะครับ
ใช่
<laughs>
เนี่ยครับก็ชนะชนะชนะเนี่ยนะครับ ชนะรัวๆเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราชาว Marshmellow Gang กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีทีมใหม่นะครับมาให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเราเนี่ยไปเจอมาโดยบังเอิญนะครับแล้วปรากฏว่ามันค่อนข้างที่จะ work นะครับให้เพื่อนเอ็มลองเล่าให้ฟังนะครับว่าไปเจอทีมนี้มาได้ยังไงนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆก็เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ Axie แต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ คือตัวเนี้ยครับตัวน้องดำตัวเนี้ยครับเป็นตัวที่ผมมาอยากได้มานานแล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างแพงนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง กว่ามาตลอด แล้วพอดีวันนั้นเข้าไปแล้วมันเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ผมก็เลยสอยมานะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะซื้อเก็บไว้แต่ว่ายังไม่ได้เล่นเพราะว่ามันไม่เข้ากับทีมปัจจุบันที่เป็นแพนแพนเบิร์ดนะครับ จะลองใช้กับนกอ่ะมันก็ไม่ค่อย work นะครับ คือเดี๋ยวมันจะย้อนแย้งนิดนึงนะครับเพื่อนๆ คือตอนแรกผมบอกว่านกอ่ะมันดีใช่ไหมครับ ทีนี้เล่นไปเล่นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปสู้พวกพืชฟักทองไม่ได้นะครับ พืชธรรมดาธรรมดาเลยครับ เราฆ่าเขายากมากนะครับ ผมก็เลยกะว่าเนี่ยจะเอาตัวเนี้ยไว้รอเล่นกับบีดหรือไม่ก็ mech แต่ว่าพอดีตังค์ผมหมดผมก็เลยซื้อเก็บไว้ ทีนี้ตัวนี้มันดียังไงก็คือมันเป็นการ์ดปากดูดเลือดนะครับซิกแซกแล้วก็ Bone Cell นะครับ Bone Cell เนี่ยเวลาถ้าเกิดเกราะแตกเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มนะครับ ส่วนเขาเนี่ยเป็น Bumpy Bumpy ก็คือเราจะได้ Recovery นะครับ ก็คือจะได้เกราะเพิ่ม turn ละยี่สิบทุกทุก turn นะครับ ความหมายของ turn ก็คือ turn หนึ่งเท่ากับการ์ดหนึ่งใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นทางเขาออกเราก็ได้เกราะเพิ่มนะครับ ประโยชน์ของการที่ใช้สองใบนี้คู่กันนะครับ เราเท่ากับว่าเราแบบจั่วการ์ดได้ไม่อั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาตีเราไม่ยั้งเนี่ยครับทำให้เรามีการ์ดเล่นเยอะมากนะครับ แล้วเราก็มีนีโม่ในตัวช่วยสร้างจี้นะครับ ปัญหาเรื่องการ์ดกับเรื่องจี้ก็เลยจะหมดไปนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยครับตัวสีแดงตัวเนี้ยนะครับ bug ผมอะตัวเนี้ยถ้าดูเห็นไหมครับเลเวลสิบห้าเนี่ยจริงๆอะผมมาซื้อมาไว้เล่น PVE ตอนนั้นนะผมซื้อมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า นะครับ ผมตั้งใจมาเล่น PVE ก็จะมีการ์ดปากเป็นการ์ดดูดเลือดนะครับ มี Bug Signal นะครับ ลบ Attack ศัตรูนะครับ damage หนึ่งร้อยสิบเกราะสี่สิบ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ตีพืชก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะครับ แล้วก็มีป๊อกกี้ก็เป็นการ์ดของบีทเอาไว้ฆ่าพืชนะครับ แล้วก็ Twin Tail ภาคนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาก็แรงได้ damage เวลาตีพืชนะครับ ถ้าออก combo ได้ใบละ ห้าสิบเจ็ด แต่มันโจมตี สอง ครั้งนะ เวลาที่ combo กับการ์ดอื่น เท่ากับว่าเป็น ห้าสิบเจ็ด กับ ห้าสิบเจ็ด คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ใช้ศูนย์จี้ถือว่าแรงมากเลย พอๆกับโพสไฟเลยนะครับ แล้วก็ไม่เสียเลือดตัวเราเองด้วย บังเอิญวันนั้นน่ะ ผมก็เล่นเล่น PVE อยู่แล้วมันดูไปดูมามันการ์ดบีดชัดๆ ผมก็เลยเอาลองมาเล่นดูนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของว่าทำไมมันถึงกลายเป็นทีมนี้ขึ้นมานะครับทำให้ตอนนี้ rank ผมมาอยู่ที่ประมาณเกือบไปถึง สองพันสองร้อย แล้ว ได้อยู่ที่ สิบแปด ขวดต่อต่อเกมนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรีวิวทีมคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าแต่ละเกมเล่นยังไง สองวันนี้ผม สี่สิบ จี้เนี่ยผมชนะวันละประมาณ ยี่สิบสาม เกมนะครับ เนี่ยครับชนะ
เนี่ย
ชนะ ชนะยาวๆ ชนะค่อนข้างเยอะครับ แล้วพอเริ่มสูงขึ้นก็จะมีแพ้ละ จังหวะเนี้ยเป็น
เรียกมาเลย นี่จังหวะหัวร้อนใช่ไหม
จังหวะแบบว่าคิดว่าเราแบบทีมเราเทพแล้วอ่ะ ก็คือเล่นแบบไม่คิดอ่ะ <laughs> แพ้ แพ้เลย มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งกลายเป็นว่าไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ยังไงมันก็ต้อง <laughs> ก็ต้องคิดบ้างอ่ะ เออ ตอนแรกเราก็แบบ เอ้ย สบายไว้ทีมเราดี ก็กดไม่คิดเลย ก็เรียบร้อยเลยแพนบิดเบิร์ดก่อนนะ ไล่ไปนะ แพนบิดเบิร์ดตอนนี้ก็กลับมาฮิตนะครับ ว่ามันค่อนข้างดีนะ ง่ายๆนะครับ ซีซั่นนี้บีดจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าพืชอ่ะ ตัวแท้งอึดมากตอนนี้
ไอ้ปั๊มปีนี่มันการโกงอยู่นะ
ก็ <laughs> ไม่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ชนะตลอดนะ บางจังหวะมันก็แพ้กาเวลแอนนะ เพราะว่ามันเป็น melee หมดเลยไง โดนกาเวลแอนปิดปุ๊บตาหน้าเขาใส่เต็มเราก็ตายละ
อ๋อ
อืม จริงๆ Axie ออกแบบมาดีนะ จริงๆเวลาคน complain ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเวลาที่คน complain เท่าไหร่ แต่แต่ที่ไม่โอเคเลยคือคีย์บ่อยไป แต่อย่างเรารู้ว่าคีย์บ่อยเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้ เราก็เลยต้องมาเล่น bug บ้างไง เขาคีย์เราก็คีย์กลับแค่นั้นเอง <laughs> เออ ได้แต่บ่นไป เขาก็ฆ่าเรา เราก็ฆ่าเขานะ เนี่ยครับผมจะพยายามไม่ไม่ใช้การ์ด bug ทั้งหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเล่นนะครับ อ่า แล้วก็จังหวะนี้ อ่าดูนะครับ
เกาะสองร้อยเลยเหรอ
<laughs> อ่าครับ ตีไม่เข้า ได้การ์ดเพิ่มด้วยนะ เห็นไหม ได้การ์ดเพิ่มครับ หกใบ ไม่ตาย
ผมยังไม่ได้เลือดเต็มอีก
<laughs> เออ คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมใช้ bug ดูดเลือดเนี่ย เพราะว่าบางทีเจอทีมพิษนะครับ น่าจะเล่นง่ายกว่าไม่มีดูดเลือดนะครับ อ่า อันนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ไอทีมเนี่ย ทีมคู่ปรับตลอดกาล ไอแพนแพนนกเนี่ย
นกลวงหรือเปล่า
นกล้วงด้วย นกล้วงเนี่ย เวลาเราเจออย่างนี้เราก็ต้องระวังนะ เราต้องเดาว่าเขาจะมาล้วงตัวกลางเราเมื่อไหร่ ถ้าเขาล้วงตัวกลางเราตายเหมือนกันนะ แคคตัสตี อ่า อันนี้ อันนี้ลืมบอกไปพอดีนี่มันเกมท้ายนะ ผมเปลี่ยนตัวหน้ามาแล้วนะครับ พอดีไม่ได้ไล่ตามที่บอกไปตอนแรก เนี่ยสังเกตดูนะครับ ผมใช้การ์ดดีดได้แต่ผมไม่ใช้นะ เพราะผมต้องเก็บไว้ฆ่าพืชตัวที่สองเขาด้วย เปี้ยง ร้อยห้าสิบ แล้วป๊อกกี้อยู่กับ bug ได้ ร้อยห้าสิบ
แรงจังวะ
ถ้าอยู่กับบีน่าจะแรงกว่านี้นะ ที่ผมเปลี่ยนเข้ามา <laughs> ผมอยากได้ damage เยอะๆเลย ก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาละ เวลาที่เจอแพนแพนนกนะครับ อ่านี่ครับ ดูก่อนนะครับ ผมใส่บัมปี้คู่ แล้วก็โบนเซลคู่นะ เท่ากับว่าผมอ่ะจะได้ damage อ่ะ จะหายไป turn ละสี่สิบ เพราะว่าผมบัมปี้หนึ่งใบคือยี่สิบใช่ไหมผมใส่ไปสองใบคือสี่สิบนะครับ ดูนะครับ เลือดไม่กระดิกนะครับ อ่า ไม่ตาย อ่า นี่ครับ โบนเซลบัมปี้ อ่า ราวห้าจบนะครับ
เกาะโคตรเยอะ
ไม่นานไม่นาน ไม่นานโอ้ตัวนี้ไอเดียดีนะ เขาเอาอิมมาใส่ให้ตัวหน้า แต่ว่าเอาโรนินไปใส่ให้พืชนะเออ concept ดี
ดียังไง
ก็ดีตรงที่ว่าบีทอะมันไม่เปลืองการ์ดไง อย่างเงี้ยคือไอตัวนี้ออกโรนิน
อ๋อ
ไอตัวนี้มันก็ได้จี้ไง แล้วตัวนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลืองการ์ดอิมไง ใช้อย่างอื่นแทนได้
อ๋อ
แต่จะได้ใช้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า <laughs> น่าจะได้ใช้อยู่นะตอนนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปกติการ์ดบีทเราก็จะมันก็จะหายไปใบหนึ่งถูกปะนี่เราก็ไปฝากอิมไว้กับคนอื่นแทน
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาใส่อิมสองใบละ แล้วตัวเห็นไหมตัวบีทเขาออกโรนินเขาก็จะได้สองจี้ละ
อืม ก็ล้วงได้
อ่าคีเนี่ยได้มาสองจี้แล้ว ก็ดีนะ <laughs> จริงๆก็ก็น่าจะ work อยู่เมื่อก่อนเคยคิดแต่ว่าไม่กล้าเล่น ก็เกมค่อนข้างไวครับ ไม่ไม่นานมากก็แป๊บเดียวก็จบละเพราะต่างคนต่างมี bug กับบีทนะ เหตุผลที่ผมลองมาเล่น bug ก็เป็นเพราะสกอร่าด้วยนะครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะต้องมี bug ไปให้น้องๆสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
นี่ถ่ายนี้มันโหดกันนะจี้ศูนย์แต่แบบว่า
เนี่ยครับ ใช่
damage แรง
มันแรงมากนะเห็นป่ะ ได้ร้อยสิบสี่เลยนะ ถูกป่ะห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
อืม
แรงกว่าโพสไฟอีกอะสำหรับตีพืชนะ แรงไหม <laughs> แรงไหม อ่า ให้ดูทีมพีชซะหน่อยเนาะ
เออทีมพิษขาดไปได้ยังไง
เออทีมเออใช่ทีมพีชถ่ายไปได้ยังไง อ่า ทีมพีชฟิตเฟอร์บอลด้วยนะ โอ้โหเนี่ยมาถึงมันซัดเราซะแล้ว คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ปากดูดเลือดอ่ะ ต้องอาจจะต้องใช้ Pincer หรือไม่ก็ใช้ Parasite อ่ะเพื่อกันเขามันล้วงอะนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นทางเลือกนะ ต้องมันเวลาออกแบบทีมมันก็ต้องคิดหลายอย่างครับ แต่ส่วนมากทีมมันมันมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ คือกำลังจะบอกว่าทีมเนี้ยมัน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  balance นะครับ มันค่อนข้างจะกลางๆนะครับ ก็ก็ต่อกรได้หมดนะครับ ไม่ได้ชนะหรือแพ้ใครหวือหวานะครับ เนี่ยครับ ผมเห็นไหมว่าผมอะไม่ค่อยใช้ คือผมจะใช้การ์ด bug เนี่ยไม่เกินสี่ใบในการฆ่าตัวหน้านะครับ เพื่อที่จะเก็บอีกสี่ใบอะไว้ฆ่าตัวตัวตัวที่สองนะ
ฮิวเยอะกว่าซิกแซกอีก
<laughs> มันชนะทางไง มันชนะทาง แล้วก็ damage หลักมันเยอะแปดสิบอะซิกแซกมันหกสิบห้ามั้งรู้สึก
เออ
ใช่ไหมเนี่ยซิกแซกมันแค่หกสิบเอง
เออ หกสิบ
เออนี่มันชนะทางด้วยคือถึงบอกว่ามันสู้ทีมพิษได้เพราะว่า bug เลย bug กับบีทเนี่ยเวลาเจอทีมพิษก็น่าจะเล่นง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการ์ดด้วยนะครับ บางจังหวะนี่โอ้โหเขาเขาล้วงเราไม่ยั้งเลยนะ ไม่รู้การ์ดมันออกไปท่าไหนนะตานี้ก็ไม่ไม่ยากมาก บางตามันก็มันก็จะหินหินกว่านี้ยากกว่านี้สู้ได้นะ เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูอีกแมตช์หนึ่ง <laughs> บอกว่าเป็นแมตช์ที่กวนกวนนะ คนคิดไอ้ deck นี้ก็ช่างคิดได้นะครับพืชสามตัวนะครับ ไม่มี damage เลยมีแต่ heal กับ pumpkin แล้วก็หางแยมหางพิษนะ กวนตีนมาก
มันเล่นยังไงวะ
<laughs> ถ้าไม่ใช่ bug แพ้นะ ถ้าเป็นนกนี่ตีไม่เข้าเลยนะ แล้วติดพิษจนตายอ่ะ คือเล่นจนถึงราวสิบแล้วยังไม่มีใครตายเลยนะก็ตัวเดียวอะ
ไอ้เหี้ยกวนตีนจริงไอ้สัส
<laughs>
คนเล่นเล่นดีได้มันต้องอดทนนะ
เราก็ไม่ตีเหมือนกันเพราะว่าเห็นเขามีแต่พิษเนี่ยเราก็รอให้การ์ดครบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริง
<laughs> ดูดูทีมเขาดิ
อืม
เนี่ยดูทีมเขาดิ เนี่ย ถ้าเป็นพืชพืชนกจะฆ่ายังไงถามหน่อย ดูดิ เนี่ย
เออจริงว่ะ
เล่นการ์ดดิ แล้วมีซีเรียสทุกตัวเลยดูดิ เนี่ย
ไอ้เหี้ยทีมสายฮา
เออ
แต่ถ้าเจอจะไม่หาเลยนะ
คือถ้าไม่มีถ้าตัวผม <chuckles>
เออจริง
แพ้นะทำเล่นไปสู้เขาไม่ได้นะ
ตีไหมครับ
เนี่ยฆ่าเขาไม่ได้หรอก แล้วดู แล้วดู จะบอกเลยว่าถ้าเราไม่มีศูนย์จี้นะ สู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีจี้แค่สองจี้ทุก turn นะ ถ้าไม่มีศูนย์จี้ฆ่าเขาไม่ตายหรอกดูสุดท้ายเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย เห็นดู แต่ผมก็รู้ว่าเขามีพิษแต่ผมก็ไม่ตีเหมือนกัน แล้วผมก็ไม่กลัวด้วยเพราะว่าเขาก็ตีผมไม่ตายผมก็ก็ปล่อยเนี่ยเดี๋ยวปล่อยไม่เล่น ไม่เล่น เนี่ยไม่เล่น <chuckles> ถ้าเล่นก็คือแพ้ต้องไม่เล่น เนี่ย
<laughs>
เล่นนะแพ้แน่นอน ต้องไม่เล่น ให้เขาออกการ์ดให้หมดก่อน
โอ้แสดงว่าทีมนี้ก็โหดใช้ได้นะเนี่ย
เนี่ยครับ
อยู่ Rank สักสองพัน
โหแล้วไม่แพงด้วยนะ เชื่อป่ะเนี่ยทีมนี้ไม่แพงนะ ที่เท่าไหร่ไม่
เออ
ไม่มีทางแพงในสามตัวนี้รวมกันอ่ะ
นั่นทำไมมันไปใช้พัมกิ้งไปสองตลอดเลยวะ
อืม มันกลัวเราตีไง
แต่ใช้เวลาเล่น
อืม
ใช้ตัว
ทั้งวันนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช้เวลาเล่นทั้งวัน
<laughs> แต่มันแต่มันใช้ตัวสองนะ
ใช่ใช่
ใครจะไปตีมันอ่ะ
มันอยากได้การ์ดมั้งหรือเปล่า
สงสัยอยากจั่วการ์ดอ่ะ
เออ มันคงรอการ์ดแหละ
เออเนี่ยอ๋อมันจะขโมยจี้ไง มันถ้ามันไม่ใช้มันไม่ได้
อ๋อใช้โมจี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยราวเท่าไหร่แล้วผมตียังเอาตีแล้วอ่า damage ครบแล้วก็ตีอ่าอ่าครบแล้วสี่ใบอ่าเนี่ยพอดีของทีมผมมันเข้าเซตกันพอดีนะบัตบัตใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็มาใช้ allergic สองใบเนี่ยอ่าติด buff สถานะ buff ไว้แล้วก็ allergic ก็ร้อยห้าสิบสี่
เก็บไปทีละตัว
อ่าค่อยๆเก็บไปทีละตัวรีบเล่นไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวดูนะเนี่ยจี้เดี๋ยวจี้เรามีแค่สองนะไม่เคยมีมากกว่านี้สักเท่าไหร่หรอกตัวกลางผมไม่เล่นเลยเล่นไปไม่มีประโยชน์เนี่ยจี้หมดละอ่าเนี่ยไม่ตี <laughs> ทำอะไรไม่ได้แต่จริงๆเขาไม่ควรออกนะเขาเหมือนเขาไม่นับหรือเปล่าเนี่ยดูการ์ดล้นแล้วล้นอีกผมรู้สึกจะ dismiss การ์ด discard ด้วยตัวเองไปหลายรอบเหมือนกันไม่ตีไม่ตีไม่เล่นไม่เล่นไม่ทำอะไรทั้งนั้น
อืม
อืมอ่าเขาขโมยไปเนี่ยเนี่ยหมดอีกแล้วเห็นไหมนี่ถ้าไม่มีการ์ดศูนย์สู้ไม่ได้นะเอาจริงๆ
เอาจริงๆก็เล่นยากแล้วนะ
เนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยคือถ้าไม่มีการ์ดศูนย์เห็นป่ะสู้ไม่ได้เห็นป่ะนี่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเราก็จะขโมยมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวดูตัว bug นะถ้าไม่ได้ห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดสู้เขาไม่ได้นะเนี่ยฮะถ้าไม่มีการ์ดศูนย์เนี่ยเอาอะไรไปตีเขาอ่าเนี่ย
ไม่ตายเลย
อืมเนี่ยจี้เหลือท่านหมดอีกแล้วเนี่ยครับอ่าอ่าก็เก็บไว้นะผมว่าจะเก็บไปฆ่าเขาแล้วเนี่ยกินอีกแล้ว <laughs> กินอีกแล้วเออนี่นี่ยังถือว่าเร็วนะบางตานี่นานมากนะไม่ตายกันเลยไม่มีใครตีใครอ่าไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะเนี่ยผมก็ต้องรอให้การ์ดศูนย์ขึ้นก่อนไม่เล่นอ่ากับพร้อมกับนีโม่นะครับเพราะว่าเขาขโมยได้สองใช่ไหมอย่างน้อยเราก็จะได้มีสามอันนี้ยังไม่ครบสองใบยังไม่เล่นอ่าคือข้างในเขาขโมยได้แค่สองไงถ้าเราสร้างไว้สองไงเราตาหน้าจะได้มีสี่ นีโม่ขึ้นไหมรอบนี้ อ่า นีโม่ขึ้นแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยผมก็จะสร้างไว้เพื่อให้ตาหน้ามีสี่นะครับ แล้วการ์ด bug แล้วก็พร้อมแล้ว พิฆาตได้ อ่า มีห้าด้วย กวนตีนไหม <laughs> ทีมนี้น่า น่าเอาไปเล่นนะ <laughs>
เจอนี่สู้ยากนะ เนี่ย
เออ
แต่แต่เล่นทั้งวันอ่ะ นั่งเล่นทั้งวันอ่ะ
<laughs> เออ นานอ่ะ อ่า เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นชัดเลย คือถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้เข็ดแล้ว ถ้า ถ้าเกิดว่าจะเอาตัวไหนมา ถ้าไม่มีศูนย์จี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นพลาดไปซื้อมาตัวหนึ่งไม่มีศูนย์จี้นี่เหนื่อย เนี่ย เรียบร้อย แต่ทวินเทลแรงมาก ครับ ก็เลย อ่ะ <laughs> ก็เลยเป็นที่มานะ ว่าตัวนี้มันมาแล้วมันก็ดันเข้า เข้าทางพอดีแล้วกลายเป็นว่าก็ไม่แพงมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เคยขึ้นไปถึงประมาณน่าจะ สองพันสองร้อย แล้วมั้ง แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ รายได้ก็เนี่ยครับที่ผมบอกไปวันที่ ยี่สิบแปด นะ ก็ได้ไป สี่ร้อยแปดสิบสาม กลับมา standard มาตรฐานเดิมละ แล้วก็วันนี้ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทีมนี้นะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับทีมใหม่ของเพื่อนเอ็มเรานะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Marshmellow Gang ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ